ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอน้อม ถวายขอน้อมกราบเพื่อถวายความเคารพนะแด่ท่านพระอาจารย์สุชาติ สมาหิโตนะผู้เป็นพระมหาเถระ นะที่ได้มาร่วมงาน นะกิจกรรมและก็ เพื่อนสังฆมาจารีผู้มีศีลอันเป็นที่รักด้วยความเคารพยิ่ง ขอความสุขความเจริญความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรมของพระบรมศาสดาจงบังเกิดมีแก่น้องเณรแม่ชี อุบาสกอุบาสิกาผู้มีบุญมีวาสนาโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน
สาธุ
เมื่อเราสาธุแล้วก็ให้เอามือทั้งสองประคองไว้ที่ตักพิทักษ์กายใจ ทำกายของเราให้สง่าทำวาจาให้สงัด ทำจิตให้สงบ เคารพในพระสัทธรรม เอาสติไว้ที่ตา เอาปัญญาไว้ที่หู เอาญาณอย่างรู้อย่างลงสู่จิตสู่ใจ การฟังธรรมเหมือนนำน้ำสะอาดมาล้างสาดชำระอกุศลจิตสกาวขาวผ่องไม่หมองหม่นเป็นบุญล้นทุกคนควรจะฟัง อานิสงส์ของการฟังธรรมได้ฟังสิ่งใหม่เข้าใจสิ่งเก่าบรรเทาสงสัยเห็นถูกเร็วไวจิตใจผ่องใส นะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่คืนที่สองนะของการเปิดงานปฏิบัติธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะซึ่งเป็นครั้งที่สามนะที่เราจัดปฏิบัติธรรม ครั้งแรกนะก็จัดปฏิบัติธรรมต้อนรับคณะพระธุดงค์ วัดป่าคลองสมบูรณ์นำโดยพระเดชพระคุณพระครู สุตะปัญญาภิรัตน์นะหรือหลวงพ่อพระมหานันปัญญานันโท จะว่าแล้วพระเดชพระคุณท่านเป็นผู้มาบุกเบิกนะให้แนวทางในการสร้างวัด สำนักสงฆ์ป่าสันเดขภาวนารามก็เป็นผลผลิตจากท่าน นะด้วยเหตุว่าเมื่อก่อนหลวงตาสุบรรณธรรมปิติโกหมู่จักบ่ไม่ออกบ้านกล้วย นะ แน่ บ่ฮู้ แล้วไปงานเจ้าอยู่เดี๋ยวไปกับอาจารย์วิรศักดิ์ เออโอ้ยเว้าค่อยแต่ตะกี้อยู่บ้านออกบ้านกล้วยคือเสียงดังแท้มานี่คือบ่กล้าเสียงดัง เออ หลวงตาสุบรรณ ไปจำพรรษา อยู่บนภูแล่นค่า นำหลวงพ่อ พรรษาหนึ่ง เพิ่นเห็นหลวงพ่ออบรมญาติโยมอบรมปฏิบัติธรรมแสดงธรรม ก็คิดฮอดแม่ออก บ้านเจ้าของมาเลือตวนแท้ อยากให้ได้ปฏิบัติได้ฟังได้มีพระ เออ เห็นแต่เหมารถไปหันไปนี่บางทีก็ไปถูกข้าวต้ม คุณแม่ เหมารถไปคุณแม่ข้ามแม่น้ำซี่แม่ ไปเบิ่งพญานาค อันซุ่มไม่ออกไหม หลวงตาสุบรรณเราเห็นเราเรียกตวนซาก จักหน่อยก็เหมารถไปอัน น้ำศักดิ์สิทธิ์เพราะว่า เอาน้ำศักดิ์สิทธิ์มารักษาโรคเพราะว่าอีกละ โอ้ยคุณแม่เอ้ย อันชีวิต คิดดูเถิดเมื่อเราเกิดแล้วต้องแก่แน่ใช่ไหม หลีกไม่พ้นป่วยไข้ทั้งกายใจ จะแก้ไขอย่างไรให้ทุกข์คลาย เป็นโรคกายหมอยารักษาโรค ถูกโฉลกถูกเหตุผลดลโรคหาย เป็นโรคใจภัยรุมเร้าเศร้าปางตาย ทุกมรายเมื่อรู้ใช้โอสถธรรม เติมธรรมะให้ชีวิตพิชิตโรคดับทุกโศกดับตัณหาอย่าฉัดอย่าถลำดับกิเลสโลภโกรธหลงจงมันจำยึดพระธรรมพระศาสดา เป็นยาใจ คุณแม่นี่เป็นพุทธภาษิต เป็นปราชญ์ภาษิตเป็นฤาษีภาษิต ที่ ได้กล่าวถึงคุณของพระธรรม ที่เราจะนำมาเป็นธรรมโอสถรักษา โรคทางกาย โรคทางกายมีอะไร โลภโพโทโสโมโหหายในใจเผาจูด ขอให้หายเหือดแห้งใจผู้ขาให้ซุ่มเย็น เนี่ย โรคมื้อนี้ต้องธรรมโอสถของพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่รักษาหาย ถ้าบ่จังสั่นคุณแม่เอ้ยกลางคืนก็เป็นควันกลางวันก็เป็นเปลว อืม ตา มันเป็นดงบ้า หูมันก็เป็นผ่าผีจมูกก็เป็นคีรียักษ์ อ่า ลิ้น ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อืม ดงบ้าป่าผีคีรียักษ์ที่พักมารบ้านโจร มันมีแต่แนวสิ่งที่จะมาเสียดมาแทงเฮา แม้แต่ ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมันก็เสียดกระแทงงูดินงูน้ำงูลมงูไฟมันก็กัดมันก็ฉกเราอยู่ทุกวัน เรามองไม่เห็นคุณแม่ถ้าไม่ได้ธรรมะของพระพุทธเจ้า ผู้รู้แจ้งเห็นจริงเนี่ยไม่มีทางที่เราจะรักษาโรค เอ่อโรคกายเนี่ย รักษาก็หายบางทีกับโรคบางโรคก็รักษาบ่หาย อืม แต่โรคใจนี่มันเป็นประจำทุกค่ำคืน นะโรคโลภโรคโกรธโรคหลงนะโดยเฉพาะโรคหลงคุณแม่ หลงตัวลืมตายหลงกายลืมแก่หลงเพียผัวหลงเมียลืมพ่อลืมแม่หลงแท้ๆกลายเป็นคนลืมธรรม จึงเป็นคนใจดำลืมศาสนา เพราะฉะนั้นพระคุณเจ้าจึง สืบต่อสานต่อในโอกาสที่ ได้มา เป็นหมู่เป็นคณะกับหลวงตาเคยปฏิบัตินำกันตั้งแต่อยู่อาสมละไปปลูกต้นไม้ไปสร้างวัดนำหลวงพ่อ เออแล้วก็ส่วนกันไปหน้าหลวงอีกขึ้นไปอยู่อีกอาจารย์อยู่ห้าปีเป็นอยู่สองปีให้สามปีนี่ละขึ้นไปสองรอบลงมาก่อนเฮาสองรอบ เฮาอยู่ห้าปีครบ <laughs> ขึ้นไปสองรอบ เดี๋ยวนี้จักไปทางใดบุญ เนี่ย อุตส่าห์ไปง้อมือนั้นมันก็ยอมกลับมาเนี่ย โอ้ว่ะ เออ บ่เคยลืมคุณดอกอาจารย์บ่เคยลืมคุณคน นะไม่เคยลืมคำว่าบุญคุณ เพราะว่าอะไรรู้ไหมนิมิตตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีอันนี้กติเฮ็ดที่ทำนี่ก็คือบูชาคุณครูบาอาจารย์ เออที่เฮาได้เกิดมาเป็นพระมนังยุงสีกย้อนคุณของครูบาอาจารย์ คุณของหลวงปู่คุณของหลวงพ่อคุณของหลวงพี่ที่เป็น อบรมเฮามาตั้งแต่บวชใหม่ๆบ่ทันห่มผ้าบ่เป็น เออเรื่องอัฐบริขารไปอยู่กับพระธรรมยุทธ์ใหม่ๆไปปุ๊บเขาสอนให้พับผ้า เออ สอนให้ห่มผ้าสอนให้พับผ้า สอนให้รักษาบริขารบาตรยังจำได้บ่เคยลืมเฮาจึงมาเฮ็ดตามรอย เขาเรียกว่าเดินตามรอยพ่อก่อธรรมทายาทสร้างบารมีธรรมนำสันติสุขมาสู่ชุมชนนี่คืออริยวงศ์คุณแม่ อริยวงศ์อริยสงฆ์อริยบุคคลอริยสาวกเนี่ยยิ่งได้ไปอินเดียแล้วเนี่ยจิตวิญญาณของพระอริยเจ้าของครูบาอาจารย์มันจะลึกซึ้งมากเรามองเห็นเนี่ย งานแค่นี้ เขาขุดถ้ำแกะสลักพุทธประวัติให้เกิดเป็นร่องเป็นรอยเอาเฮาเฮาเฮ็ดแค่นี้มันหน่อยนิดสำหรับที่จะไปเปรียบไปเทียบกับน้ำใจของพระอริยเจ้า สมัยก่อนพระธรรมทูตที่พระเจ้าอโศกส่งไปแปดสายเก้าสายนะ มาแล้วไม่ได้กลับบ้านเอากระดูกมาทิ้งไว้สวรรณภูมิ นะปฐมเจดีย์ หรือว่าเจ พระธาตุพนม ก็เพราะเป็นพระธรรมธาตุธรรมทูตตั้งแต่สองร้อยปีที่ พระศาสนาเฮา ตั้งแต่พระพุทธเจ้าล่วงไปพระเจ้าอโศกเพิ่นย้านว่าเกิดมันเสื่อมมันคลายจากนี้ไปมันหมดไป นะสิมันจิโลกเฮาสิ เสื่อมจากประโยชน์นะในคำสั่งสอนเพิ่นส่งธรรมทูตไปน้ำใจของพระธรรมทูตคือไปก็ไปเลย ขี่เรือสำเภามาฆ่าก็บ่ได้กลับเอากระดูกเอาชีวิตมาถิ่มไว้ จิตวิญญาณของเพิ่นบ่แม่นธรรมดา เฮาเป็นธรรมทูตสายต่างประเทศ เดี๋ยวนี้ขี่เครื่องบินไปกลับแป๊บเดียวคุณแม่มีคนใจให้พร้อมเงิน คุณน่ะเฮาสิบ่เฮ็ดงานศาสนาก็แสดงว่า เฮาบ่กตัญญู ต่อ พระพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์พระธรรมพระสงฆ์แม้แต่ญาติโยมผู้ให้ข้าวให้น้ำคิดฮอดเมิดเขาเม็ดหักผักเสียนคุณแม่ เห็นว่าอยู่จังซี่ก็คิดถึงบ่กล้า เอาตัวรอดเฉพาะตัว มีอันใดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านที่พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าเฮามีกำลังพอที่อนุเคราะห์สงเคราะห์ก็สงเคราะห์กันไป นะอย่างเช่นวันนี้ก็ปลื้มใจ ขนาดบ่ได้นอนตั้งเมื่อคืนนี่นะ เออ ก็บ่เห็นเป็นอย่างเดียวล่ะถ้าทำงานเนี่ยอยู่ได้อย่างเช่นพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมาภินันท์ท่านก็ป่วยท่านก็ฉีดยาอะไรแต่ท่านทำงาน เออนี่แหละเขาเรียกว่าธรรมโอสถคุณแม่เราจะไปนอนหลับหลงไหลให้โมหะมันครอบงำ เราไม่มีทางหรอกที่จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาได้นอกจากเรามาทำแบบนี้ และ การที่ศาสนาของเราจะอยู่รอดได้เนี่ยก็เพราะว่า มีพุทธบริษัทมาประพฤติมาปฏิบัติช่วยกันหมุนกงล้อธรรมจักรคนละเล็กคนละน้อยเนี่ยนี่คือการสืบทอดศาสนา ถามว่ายิ่งใหญ่ไหมคุณแม่ แต่ว่าถ้าคนไม่ใช้ปัญญามองจะมองไม่รู้และมองไม่เห็นจะไม่กล้าเสียสละ เออ จะไม่กล้าเสียสละ เพราะฉะนั้นพระคุณเจ้าเห็นคุณนะคุณของพระรัตนตรัยคุณของครูบาอาจารย์ จึงได้อุตส่าห์ได้สร้างได้ทำขึ้นมา เมื่อทำแล้วเราคิดว่าจะมีคนมาไหมเนาะอันนั้นเมื่อก่อนเคยคิดแต่เดี๋ยวนี้ไม่คิดเมื่อเราทำดีแล้ว นะทำเพื่อบูชาคุณพระเจ้าอย่างน้อยเราก็ได้บูชาคุณพระพุทธเจ้า บุคคลผู้มีหูมีตา มีศรัทธามีความเลื่อมใสมีปัญญาเดี๋ยวเขาก็มาเอง อย่างเช่นพวกเราที่มานั่งอยู่นี้คุณแม่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเราต้องมีศรัทธาต้องมีความเลื่อมใส จึงได้มา